วันนี้ผมก็มาเล่นหนังสี่ปืนเดียวนะครับ จับแค่ปืนสกาเท่านั้น หนังสี่ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า ที่หนึ่งเป็นของราชา
ระวังนี่คนเยอะ ตื่นตัวไว้
ไม่รู้ว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะครับ ก็รอชมนะครับ รอชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม ก็มา
ได้ปืนแล้ว
ตอนนี้ก็โดดถึงแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็หาปืนที่เราตั้งไว้นะครับ สกาตอนนี้ก็ยังไม่เจอเจอแต่คนนะครับ ตอนนี้ผมยิงเขาไม่ได้นะครับ ไม่อยากยิงนะครับ ยิงได้จะยิงแต่ผมจะเล่นแบบปืนสกาเท่านั้นนะครับผม ไป ลุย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  ไหว ไอซินไหวไอซินไหวอุ้ยทอกอนด้วยไม่เอา ไปลุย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 ไหวเว้ยไหวเว้ย เกือบแล้วเมื่อกี้เนี่ยอุ้ยเขาบวกกัน บวกกันบวกกันก่อนเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป อุ้ย โอ้โห ยิงคนไม่ดูหลังเลยตัวนี้ตัวนี้ยิงคนไม่ดูหลังเลย น่าจะสองตัว เมื่อกี้เนี่ย แล้วก็สามตัว ลงมาเมื่อกี้นี่ประมาณตีหนึ่ง นี่ไงสองตัว เอาไปก่อนหนึ่ง สามออกเลยแล้วกันนะครับ สามออกเลยแล้วกันนะ ไป อุ้ยไม่ได้ยินเสียงเท้ามาดิ นี่ไงเอาไปสองนะครับเอา อีกตัวหนึ่งอีกสองตัว เอาไปแล้วสองเหลืออีกสองตัวนะครับไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่าอุ้ยเจอ อันนี้ด้วยโอ้โห มาตอนนี้สกาผมก็ไลเวอร์3แล้วนะครับอัพไปแล้ว3ไปพร้อมลุยแล้วตอนนี้พร้อมลุยแล้วพร้อมลุยแล้ว ตอนนี้ก็เก็บ มันเก็บเองอ่ะผมไม่ได้ปิดอันนี้ที่เก็บของอ่ะ มันก็เลยแบบเก็บไว้ ให้มันเก็บเอง ไป เช็ดหาอันนี้ก็ของ อุ้ยฟูเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ยอุ้ย เอาดีเอาดีอะไรเนี่ยไอ้ศพนี่ไม่มีอะไรเลย ไปล่าคนนี่ว่า อันนี้จำเป็นนะครับไอวอ 3 ลูกนะครับจำเป็นที่เราต้องซื้อแบบถ้าอยากได้แบบไอวอเยอะๆนะ
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
แบบอะไรนะ14ลูกอ่ะไอวอนะครับก็ซื้อที่ผมซื้อมาเมื่อกี้เนี่ยไอวอนะครับที่มัน ชั้น3นะครับ มาเอาตัวล่างนี้กันเอ้ยคนนี้ขึ้นจุดว่ะ น่าจะ2ตีนะครับเอาไปก่อนเลยนะครับ ไอโออะไรเนี่ยบักอะไรเนี่ยเจอขึ้นไปอ่ะ3ก่อนแล้วกัน ขึ้นมาฟาร์มก่อนละกันไป ตอนนี้ก็ได้3 elim โอ้มันเก็บเอง ยากเลยทีนี้ยากเลยอะ ยากเลยยากเลยอะทีนี้ มา ซีนใส่ฝาจะทำได้หรือไม่นะครับ ต้องรอดูนะครับผม โอ้โห นี่ไง วิ่งแบบนี้โดนนะโดนนะมีดุ้งนะมีดุ้งนี่ไงเอาไปก่อนเลย แดง เหลืออีกตัวหนึ่งใช่ป่าวะ3ตัวไม่ใช่หรอบ้านนี้ตัวหนึ่งเมื่อกี้นะที่ผมโดดแรกๆอ่ะ ก็ตัวจุดแล้วก็ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งไปไหนแล้วไม่อยู่แล้วมั้ง อุ้ยสกา3เอ้ยไม่ใช่ คา3แบบใครที่แบบอยากให้ผมเล่นปืนอะไรก็ได้นะครับ ก็บอกหนึ่งหรือว่า2ก็ได้นะครับคนอันนี้มานะครับคอมเมนต์มานะครับ อยากให้ผมเล่นยังไงก็ เล่นมานะครับผม ไปลุยลุยลุย มาอยากได้สัก20 elim ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ โอ้ยมี2ตัว เอาไป1หัว หายไปแล้ว1หัวนะครับโดนหัวไปละไม่ตุยลุยเอ้าหมดเลยนะครับ ได้มา6 elim แล้วไว้ เหลืออีก18คนเท่านั้น จะได้ไหม20 elim จะได้แล้วป่ะเนี่ย น่าจะได้น่าจะได้ถ้าแบบล่าคนอะไรแบบนี้ น่าจะไว้อยู่ แต่ผมเล่นไล่ประชิดไม่ได้ มีแต่ปืนไกลแต่เราใส่บุญอยู่แล้วไงเราไหวเราไหวอะ ไปล่าคนดีกว่า
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
โอ้ยอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายครับอยู่ซ้ายอยู่ซ้าย อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ซ้าย อยู่ไหนช้าในบ้านเหรอโอ้ยโอ้โหเด็กแรงโอ้โหเกือบดู เฮ้ยดีนะที่มีฟอกอย่างนั้นก็ตุย จังไว ไปตาม skill ผมที่ใช้ได้นะครับ ไอวอลแขกฟอกแล้วก็ตัวอะไรนะจำไม่ได้ตัวนึง เวลาแบบแข็งแกร่งตัวแบบแข็งแกร่ง ไปขึ้นบนหลังคาน่าจะอยู่ล่างนะอุ้ยมันขึ้นมา เอาไปอุ้ยรู้ตัวปะเนี่ยพี่ชาย พี่ชายรู้ตัวปะเนี่ย เก็บปืนสลิงก่อนนะครับตอนนี้ ลุยกันต่อลุยกันต่อนะครับมาจะขึ้นฟ้าอันนี้ละ ไปลุยเอาไป นี่ไงเราโหลด เป็นแบบนี้นะครับ มาปรับอันนี้ก่อนเก็บของเอง โอ้โห อยู่ในน้ำเลยเหรอ เกินไปอะมั้ง เปิดมาปุ๊บอยู่ในน้ำเลยฟารารี่ผมโอ้โหอะไร ไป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 ลุยลุยลุยเว้ยไหวเว้ยไหวเว้ยไอซินเอ็งไหวน้อง
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
ลุยลุยลุย ไอชินน้องไอชินน้องเอ็งไหวน้อง ลุยลุยเว้ย ไอเราก็ชอบปรับตั้งค่าซะด้วยสิแบบเวลาอันนี้ก็กดมั่วเลยทีนี้ ไปมีตัวปะเนี่ย น่าจะมีอ่ะ นี่ไงกี่ตัวตีหนึ่ง หน้าผมสองตัว ซ้ายสองตัว เพิ่งเกิดเหรอไม่มั้ง ตีหนึ่งนะครับนี่ไงเพิ่งเกิดจริงด้วย เพิ่งเกิดตัวหนึ่ง เอาไป เจ็บมาก โอ้โห โดนไปแล้วนะครับเมื่อกี้เนี้ย100 100 100 300กว่าไหนนะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย แต่ damage ไม่แดงนะครับ จะเอาตัวนี้ให้ได้ก่อนนะกลัวว่ามันจะอันนี้มาขึ้นมาปาระเบิดไว้ก่อนเลย มาดิมาดิมาดิเจ็บ เอาผมลืมเอาปาระเบิด ระเบิดแต่ว่ามันอันนี้กินอันนี้ด้วยเลือกโอ้โห ไม่เป็นไรนิดเดียวนิดเดียว ถือว่าพลาดนะครับ
Killing spree.
ไม่เป็นไรนะครับ ชิวๆอย่างน้อยเราก็ต้องแบบใส่ skill ใส่ skill เล่นแค่ปืน สกายอย่างเดียว ปาระเบิดนี่เนี่ยก็ไม่เป็นไรแล้วมั้ง ลุยกันต่อ โอ้ยคนนี้มือ snipe ว่ะเอาดี เอาดีไม่ไหวอ่ะต้องถอยว่ะโอ้โหโดน น่ากลัวจัดอ่ะโอ้คนเล่นเป็นด้วยนะเนี่ยมา 1-4แล้วป่ะแต่ว่า 4-4ไหวเว้ยชิ้นนี้ไหวเว้ยน้องโอ้ยากละผมไม่มีปืนอันนี้ด้วย แต่สกาสวย ไหวไหวไหว เดี๋ยวเต็มละเลยเต็มละไหว โอ้โหเกือบ โอ้โหไหวก่อนเลยไป